พิธีวางเสาเอกเสาโทอาคารศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนบ้านวังข่อยค่ะ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบ นาทีที่โรงเรียนบ้านวังข่อย เลขที่ สองเก้าแปด หมู่ สี่ ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ คณะหัวหินฮีโร่ โดยคุณอดัมคลาส คุณพลอยไพลินศักดาเพชรศิริ และคุณเฮนริก ฟราเกอร์สัน จัดพิธีวางเสาเอกเสาโท อาคารศูนย์การเรียนรู้โรงเรียนบ้านวังข่อย ภายหลังจัดกิจกรรมกอล์ฟการกุศลเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพื่อใช้เป็นอาคารศูนย์การเรียนรู้ให้กับโรงเรียนบ้านวังข่อย โดยได้รับเกียรติจากผู้แทนสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวหัวหินชะอำ ผู้แทนสโมสรโรตารี่รอยัลหัวหิน ตัวแทนโครงการออคิดปาล์มโฮม และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมพิธี มีนายสุชาติการสะอาดผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาประจวบคีรีขันธ์เขตสอง พร้อมด้วยนายภาสกรพรหมวิหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังข่อย คณะครูและนักเรียนร่วมให้การต้อนรับ จากนั้นเวลา เก้านาฬิกาพระอธิการเตชะพันธ์สันติกโร เจ้าอาวาสวัดเนินตะเคียน ตำบลหนองพับ อำเภอหัวหิน ประกอบพิธีวางเสาเอกเสาโทอาคาร เพื่อความเป็นสิริมงคลในการก่อสร้างอาคาร ปัจจุบันโรงเรียนบ้านวังข่อยเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนชายหญิงรวม เก้าสิบห้า คน บุคลากรข้าราชการครู หก คน ครูอัตราจ้าง สาม คน นอกจากนี้ยังมีบุคลากรครู สอง คน ดูแลเด็กเล็ก ยี่สิบ คน ของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กโรงเรียนบ้านวังข่อย คุณพลอยไพรินทร์ศักดาเพชรศิริ ตัวแทนคณะหัวหินฮีโร่ กล่าวถึงวัตถุประสงค์หลักของคณะหัวหินฮีโร่คือ การช่วยเหลือโรงเรียนที่ขาดแคลนในพื้นที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ผ่านการจัดกิจกรรมกีฬาการกุศล เพื่อนำเงินที่ได้รับหลังหักค่าใช้จ่ายในการจัดกิจกรรมและภาษีที่ต้องชำระให้ทางรัฐบาล ไปช่วยเหลือโรงเรียนผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่มุ่งเน้นการพัฒนาการศึกษาของเด็กให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะหัวหินฮีโร่ เลือกโรงเรียนบ้านวังข่อยเป็นผู้รับการสนับสนุน และได้ดำเนินการช่วยเหลือโรงเรียนบ้านวังข่อยมาอย่างต่อเนื่อง เริ่มตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อให้เด็กมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขกับการเรียนรู้และมีโอกาสเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพอย่างยั่งยืน โดยมีการจัดซื้ออุปกรณ์การเรียนและชุดนักเรียน จัดให้มีแหล่งอาหารโปรตีนที่สะอาดและยั่งยืน ผ่านการจัดสร้างฟาร์มไก่ ซึ่งเป็นทั้งศูนย์การเรียนรู้สำหรับนักเรียนและเป็นแหล่งอาหารให้กับโรงเรียน จัดกิจกรรมพัฒนาภาษาอังกฤษ และจัดกิจกรรมการเรียนการสอนว่ายน้ำเพื่อส่งเสริมความปลอดภัยทางน้ำแก่นักเรียน อย่างไรก็ดีเป้าหมายหลักคือการก่อสร้างอาคารศูนย์การเรียนรู้ให้แก่โรงเรียน โดยบูรณาการห้องสมุดห้องคอมพิวเตอร์ และห้องฉายวิดีทัศน์เข้าด้วยกัน มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะในการเรียนรู้ตลอดชีวิต สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้อย่างหลากหลาย และมีการพัฒนาทักษะทางด้านเทคโนโลยีควบคู่ไปกับการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียน และการคิดวิเคราะห์ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการศึกษาเล่าเรียน โดยทางคณะหัวหินฮีโร่คาดหวังว่า อาคารแห่งนี้จะเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่สำคัญ ที่จะสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ทำให้นักเรียนมีความสุขและสนุกกับการเรียนรู้ และสามารถพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อไป
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหัวหินฮีโร่ก็ได้มาที่โรงเรียนบ้านวังข่อยนะคะ วันนี้จะเป็นพิธีวางเสาเอกเสาโท ศูนย์อาคารการเรียนรู้ค่ะ ที่ทางคณะหัวหินฮีโร่ได้สร้างให้กับโรงเรียนนะคะ หลังจากที่เรามีการสอนการเรียนรู้ว่ายน้ำแล้วก็เรื่องของภาษาอังกฤษด้วยค่ะ แล้วก็มีการทำฟาร์มไก่ หลังจากนี้ศูนย์การเรียนรู้ที่เรากำลังจะสร้างนะคะ จะใช้เวลา สี่ เดือน แล้วก็จะมีห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุดนะคะ แล้วก็จะเป็นห้องประชุมให้กับโรงเรียน เพื่อที่จะพัฒนาศักยภาพของเด็กๆต่อไปค่ะ งบประมาณการก่อสร้างนะคะ เราได้จัดงานกอล์ฟการกุศลที่ผ่านมาในเดือนกุมภาพันธ์ค่ะ แล้วก็เงินที่เราได้จากเพื่อนๆ แล้วก็คนที่มีอุปการะคุณนะคะ ก็เอามาช่วยเหลือโรงเรียน ยอดเงินประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาทค่ะ ก็ทั้งหมดเนี่ยจะเป็นในเรื่องของความยั่งยืนนะคะ การสร้างศูนย์อาคารการเรียนรู้เนี่ยจะไม่ใช่แค่การให้หนึ่งครั้ง แต่เป็นการให้หนึ่งครั้งที่ต่อยอดทำให้เด็กๆเนี่ยได้พัฒนาศักยภาพและโรงเรียนเนี่ยได้ใช้ศูนย์การเรียนรู้นี้ต่อไป ก็ตามที่เรามีวัตถุประสงค์นะคะ หนึ่งปีเราจะสนับสนุนหนึ่งโรงเรียนแล้วเราก็จะย้ายไปช่วยเหลือโรงเรียนอื่นๆด้วยค่ะ แต่เราก็จะยังติดตามแล้วก็ดูแลโรงเรียนบ้านวังข่อยนะคะ หากในอนาคตมีอะไรที่เราสามารถช่วยเหลือได้เพิ่มเติมเราก็จะทำค่ะ